ไอ้เหี้ยนั่น เราอยู่นอกเนินอะไปปะหลุมมาฟ้า
แต่มึงต้องกันหลังก่อนดีเดี๋ยวค่อยเข้าก็ได้
เราไม่มีที่เล่นนะเว้ยก็เข้าที่หลัง
อ่ะพี่โก้ผมชิดบ้านก่อนไหมพี่ผมไปบ้านก่อนไหม
เออไปทีละคน
ถ้ามึงเข้าไปได้ก่อนนะมึงดีนะเว้ยกูบอกเลย
โอเคกูไปบ้านกูไปบ้าน
ใช่บ้านอยู่นอกวงนะเว้ย
ไปบ้านก่อนไปบ้านก่อน
แต่คือรถอะเก็บไม่ได้แล้วกูต้องไปไก่ดีแล้วดีป่ะ ผมไปไก่ดีนะพี่โก้ตอนนี้เหลือพี่คนเดียวบนเขา
เอาแล้วเอาเฮียเออ
บ้านอยู่นอกวงนะเว้ย
กูรู้ไอ้เฮียไปกันหลังก่อนไป
เออกูเข้าใจบ้านไง โอ้ยเฮียไอ้ดีโอ้โห
ก็เอารถไปไว้ด้านหน้า
ไม่มีคน
ไม่พี่เอารถเลยผมมีครับผมมีคันหนึ่งแล้วพี่
กูเนี่ยรถก็อยู่นี่นะอยู่
วิ่งขวานะ
ไม่มีคนไม่มีคน
หลังบ้านนะ
เฮ้ยเหมือนบนเนินผมแม่งเงียบว่ะ
มา
นี่กูวิ่งซ้ายมานะ
ไม่มีคนไม่มีคนเอารถจี๊ปมาเอารถจี๊ปมา
โอเค
เฮ้ยดีขึ้นมาแล้วทางนี้ดิ
Enemies ahead!
ก็ทางนั้นหน้าก็มี
ขับไปทางกระต๊อบขับไปทางกระต๊อบ buggy buggy
โอเค พี่ก็ขับขึ้นมาทางบังเกอร์เลยพี่
ขับไปทางกระต๊อบ buggy
หน้าพี่ชิด
จอดจอดจอด
เอ้ยมึงกันหลังก่อน
นี่เข้ามา โอเคพี่
รับหลังก่อนรับหลังก่อนกระต๊อบอย่าเพิ่งสนใจ
รับทางไม่ดีไงเดี๋ยวผมรับทางไม่ดีช่วยไม่ดีก่อนรับทางไม่ดีไม่มี
รับหลังคิวทางนี้นะกูบอกก่อนกูดู
ไม่รับหลังก่อนมึงไม่ต้องสนใจทางกระต๊อบ
แต่ไอ้พี่โก้หลุมตรงนี้พี่ดีดาวอ่ะ
เออไอ้เหี้ย
ไม่มึงมากันหลังทางนี้ก่อน
ก็ใช่ไงใช่ไงก็ใช่ไงพี่ตรงนี้มาให้
กูเจอแล้ววิ่งอยู่วิ่งอยู่ขวาด้วย
กันมาส้มหน่อย
เห็นแล้วเห็นแล้วมักเนี่ย
กูดูทางขวากูดูทางขวา
มึงกันมาส้มก่อนเอ้ยมึงมาเล่น
เออ
Enemies ahead!
หลังเนินนี้ดิหลังเนินนี้อยู่ได้
ไอ ไอกล้องไปเล่นกับไอ้ดีดิไอ้ดีเออ
ได้ ตรงนี้มีนะตรงที่ชอบแอบประจำอ่ะรถจิ๊บอ่ะ
มึงอย่าล้มนะเว้ยถ้าจะให้มันเข้ามาก็ให้มันยิงเข้ามา
ตรง mark นี่นะ mark เขียวอะ ตรงเนินอะ เนินที่
เดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยเล่นเนิน
พี่โก้รถจิ๊บตรงรถจิ๊บมีคันนึงคนนึง
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ผมเห็นก่อนนั่นน่ะแป๊บนึง
กูเสี่ยวตรงนี้มาว่ะตรง mark ฟ้าที่กู mark อะตรงเนี้ย
ไม่เอิญปล่อยไปก่อนมันอยู่ในวงอันนั้นน่ะ
ไม่ มันลงกระต๊อบแล้วเว้ยมาขวา
คือผมปล่อยมันได้ว่ะแต่ถ้ามันขึ้นมาชิดหน้าเนินผมจะซวยนะ
โอเคโอเค พี่นอนตรงต้นไม้ก็ได้พี่ดีนอนนั้นน่ะตรงรถอะ
พี่ดูต้องดูหลังให้เล่นตรงนั้นไปเลย
พี่ดูพี่เล่นพี่เล่นหลังไปโอเค
เฮ้ยเปิดประมูลมาซ้ายมือทางกระต๊อบ
ปล่อยมันยิงกันไปเรารับหลัง
เฮ้ยทางขวากูเจอตัวหนึ่งว่ะแม่งนอน
ไปปาควันในบ้านเต็มเลย
สโมกมาแล้วสโมกมาแล้ว
บ้านเก่าพี่บ้านเก่า
มาแล้ว
ทางขวามีนะทางมาฟ้ากูมีนะนอนอยู่หลังไอ้ดอก
โอเค
กูดูหน้าเนินให้อยู่ มันวิ่งอยู่บนเขาเราปะวะ
ใช่ใช่
ไม่มีสโมกมาข้างล่างว่ะ
หมู่บ้านมา
เหมือนจะมุดล่าง ไม่น็อก เหี้ยตัววิ่งอยู่ขวามือจะตายแล้ว
ผมส่องทางบ้าน
เฮ้ยหน้ากูมีคน
โอเค
Enemies ahead!
มาชิดนะพี่เน็ตได้ป่ะพี่เน็ตได้ป่ะพี่เน็ต
เฮ้ยกูซ้ำเอ็นวีตายไปหนึ่งว่ะ
มองไม่เห็นว่ะ
เฮ้ยมึงมาเคลียร์ตรงนี้กับกูหน่อยมานี่หน่อย
พี่โก้หน้าชิดหน้าชิด
ไม่โก้หน้ากูมีคน
เอาตรงไหนดิ
นี่ไง
หน้าเนินชิดเลย
งั้นเอาหน้าเนินไปก่อน
ออกขวาต้องออกขวาต้องออกขวา มาเดิน
เดี๋ยวกูกำลังมาเติม
เอาไม่มีว่ะ
อ้าว
โอ้ยเหี้ย
ไปไปไปหลอนเสียง
ข้างล่างมานะเว้ย
มึงเอาซ้ายก่อนเอาเคลียร์ซ้ายตรงนี้ก่อนแล้วเข้าวงซ้าย
โอเค ได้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 
มึงดูจะเข้ามาส้มนะ
โอเคโอเค
กูเตรียมรถก่อน
เข้ามาก็ โอ้โหไอ้เหี้ยพี่ระวังซ้ายนะไอ้ซ้ายตัวล่างเนินเรามันมุดไปตรงนี้ ล่าสุดอยู่ตรงนี้
Enemies ahead!
มึง
ตรงไหน
ไปเลยพี่โก้ผม
ต้อง
มา
ตามอยู่
มึง
เฮ้ยมี buggy
ตามไม่ทัน
มาเคลียร์ซ้ายเว้ยจบเลย
ขึ้นมา
เว้ย
buggy มาทางนี้
Enemies ahead!
โก้ผมตามไม่ทัน
มุดลงไปแล้วมุดลงไปแล้ว
ตามหนึ่งพี่รอก่อนรอก่อนตามไม่ทัน
มีตัวนอนอยู่ตรงนี้
ไหนวะต้องไปเล่นที่เอิญว่ะ
Enemies ahead!
ไม่มีเข้าเลยเข้าเลย
กูไปเล่นที่เอิญนะ
หน้ากูมีหน้ากูมีรอ
มารับได้ไม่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 ได้
หน้ากูมีสอง
ไม่กู
ไม่ตรงไหนเข้าได้บ้างเข้าไปก่อน
เกมตามไม่ดีไปนะ
เอิญมึงอยู่แยกกับเพื่อนนะ
ผมตามไม่ดีนะ
ตรงนี้มีสองตรงนี้มีสองนอนหันหลังให้กู อยู่
Enemies ahead!
โอเคต้องเคลียร์หน้าละวง11 วิ
10 วิ อยู่ใกล้กันหน่อย
เดี๋ยวผมยิงจุดให้พี่โก้พี่จุดตรงในวงอ่ะ
มันสโมก
พี่รอก่อนพี่
ตรงที่กูเล่นได้
ขวามีด้วย
โอเคโอเคผมเล่นพี่ดีนะ
โอ้ยอยู่นอกวงว่ะตรงที่กูอยู่นอกวง
ขยับเข้าไปดิ
ต้นไม้ซ้ายเล่นได้นี่ต้นไม้นี้เล่นได้
ขวามึงมีนะเว้ยมึงเห็นขวาสโมกมาปะ
โอเคแล้ว
เห็นนะสองตัว
รอดักขวา รอขวา รอยิงขวานะเอิญ
น็อกสองไกลๆน็อกสอง
ตรงไหนตรงไหนก็
สุดขอบนู้นเลย
ตาย
ตายหนึ่ง
ตรงที่กูเล่นได้
เฮ้ยขวามาขวามันขึ้นมาบนหัวกล้องหลังมา
มึงฟังกู เอา
กล้องอย่าพึ่งซ้ายมีกล้องซ้ายวิ่งไปแล้วเห็นไหมวิ่งเข้าวงมาแล้วเอ้ยมันโดนยิงกล้องมันโดนยิง
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวกูคานลงไปเดี๋ยวกูคานลงไป
ชุบกูปาสโมก
ต้อง smoke
หมดเป้าตรงที่มึงหมดเป้า
ให้ก็ไม่ต้อง
โอเคโอเค
กล้องต้องแต่มุมนี้ต้องแต่มุมนี้
หลังมึงห่วงอ่ะ
ก็กูไปเล่นสายสุดไม่มีคนนะ
สายสุดไม่ชัวร์ดิ
มันมีรถจี๊ปอยู่พี่ตรงนั้นมี
แก๊สแก๊ส
มีสายสุดมี
คนเว้ย
เอิญนุ่มโฟกัสขากูเอิญเล่นคู่เลย
กูไม่มี smoke กูไม่มี smoke
เล่นคู่
ตรงนี้ สายสุดตรงนี้เคลียร์เสร็จโล่งเลย
เอิญเล่นคู่ก่อน
แต่มันอยู่นอกวงมันอยู่นอกวง
กูเดินเข้าลำบากว่ะต้อง
ต้องเคลียร์ขวา
เราอยู่ในวงแล้วมึงมาเล่นกับกูเอิญ
ขวา แป๊บนึงผมปั๊มยา
เออ เออออกซ้ายมาออกซ้ายมา
ผมเพิ่งลุกไปกับกล้องก่อนได้ปะกล้องไปเติมพี่โก้ก่อนมา
เฮ้ยมันต้องค้ำคนนึงค้ำเขาคนนึง มันจะยิงฟรีมากเลยต้องค้ำเขางั้นอ่ะ
อ่ะงั้นกูเสียตัวเฮ้ยกูปล่อยเลยนะกูเข้าช้าเลยนะ
หลังมาเฮียหลังต้นไม้นี้
เฮ้ย
Enemies ahead!
เคลียร์เคลียร์
สวย
สวยกล้องสวย
เคลียร์
กูเข้าช้าสุดนะกูจะรอตัดตัวนะ
ดีคานมาคานมา คานกลับมา
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โหเฮียอะไรวะ
มาตัดเลยเอิญ
กูเข้าหลังสุดนะมันไม่งั้นขวามามันจะโดนนะ พี่โก้ระวังขวาเอ้ยมีรถมาจอดหลุม
มันอยู่นอกวงไอ้ต้นซ้ายอ่ะ
มีรถมาจอดตรงนี้โดนยิงโดนยิงอยู่เห็นเปล่ามุมพี่น่าจะเห็นมันเป็นหลุม
แป๊บนึง
มีรถเข้ามามีรถเข้ามา
ไม่เห็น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 
กูอยู่ในวงแล้ว
น็อกน็อก
พี่โก้ล็อกซ้ายไว้พี่ล็อกซ้ายไว้
เฟดเฟดเฟดน็อกน็อกพี่นัทน็อกอยู่ตรงที่กวนนะมี่ล่าสุด
เอิญ เอิญมึงอย่าน็อกมึงอย่าน็อกนะ มึงอย่าน็อกนะ
สายมาอุ้ยเฮียกูโดนสายโอ้ ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบได้เลย
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยไอ้เฮียพี่นาตายนะ
เอิญกูชุบอยู่เอิญ
ตรงต้นไม้ดิตรงต้นไม้ดิ
เอาเห็นเห็นแล้วเห็นแล้วมันวิ่งแล้ว
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เอิญตรงศพไปดีเลย
ไม่ขวาหน่อยขวาดิหน่อย ตรงมาส้ม
โก้ศพไปดีมี
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ตรงนี้ตรงมาส้มตรงมาส้ม
โก้รถไปดีมี
เพิ่มมูดขวาหมดเพิ่มมูดขวาหมดเฮ้ยล็อกให้กูหน่อยกูวิ่งเข้าวงเพื่อน
โก้ รถไปดีมี ล็อกขาดอยู่
ล็อกอยู่ล็อกอยู่
มันอยู่นอกวงรถกูอยู่นอกวง
ใช่ใช่ผมล็อกอยู่
ขวามีเฟดยังไม่หมดนะ
ไอ้ตีพี่นัทมีสองคนตีพี่นัทมีสองคน
เฟดยังไม่หมดนะ ไม่รู้หมดหรือยัง
เอาเหลือแค่สองคนไว้อย่างละหนึ่งเหลือตรงที่พี่นัทหนึ่งแล้วก็ตรงรถหนึ่ง
รอก่อนรอก่อน
มึงต้องระวังฝั่งพี่นัทเข้าเว้ย
รอก่อนเดี๋ยวเล่นด้วยกัน
เออพี่โก้
ตรงควันน่ะมึงเห็นปะใครฆ่ามันยัง
เออ ยังแก๊กอยู่แก๊กอยู่
เที่ยววงมันไปทางพี่นัทอะ กล้องให้มึงดูต้นไม้เดียวมึงเล่นได้ปะกูจะขับรถขึ้นไปบนหัว แล้วจอด
เออ ได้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 
ไม่ตรงที่พี่นัทหนึ่งมันอยู่ในหลุมนะเว้ยถ้ามึงไม่รีบ
ได้เอิญ
มึงคานมาซ้ายกับกูมึงคานมาซ้ายกับกู
ไปก่อนไอ้ที่ไฮกราว
มาเล่นด้วยกันเลย
เฮ้ยต้นไม้มีต้นไม้นอกวงนอกวงนอกวงเดี๋ยวมันก็ตายเดี๋ยวมันก็ตาย
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
โอเค
ตายตายชุบ
เหลือ
เฮ้ย
ชุบชุบ
ตัวเดียวเหลือ
รอ
ชุบชุบ
ตัวเดียวตีพี่นัทเหลือตัวเดียว
รอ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  รอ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 
เดี๋ยวกูรอเดี๋ยวกูรอ
พี่โก้ไปเล่นซ้ายไปเล่นซ้ายเดี๋ยวผมกระแทกหน้ากับกล้องกล้องปั๊มยาเสร็จวิ่งตามกูมานะ
แป๊บนึง มันยาก่อนรออย่าน้ำด้วย
ผมจะคานมาเล่นต้นไม้นี้นะพี่โก้พี่คานซ้ายทำเกมไปยิงดึงให้หน่อยยิงล่อให้หน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึงให้กูยิงเหรอ
ยิงเลยยิงเลย
ไม่ให้โก้ให้สองคนนั้นเล่นมึงเนียนไปก็
กูคามายิงฟรีอะดิ
กล้องมีเน็ตปะ
ไม่มีต้นไม้ไหนเอิญ
มึงดูทางเนินก่อนเผื่อ
หลุมข้างหน้านั่นแหละกล้อง
อ๋อรถตรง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 รถเอิญ
พวกนั้นวิ่งไปโดนฟรี
กูปั๊มยา
มึงปาเนตเข้าไปตรงนี้ดิ
ไม่มีไม่มี
ตัวเดียวเลย
เดี๋ยววิ่งรวบนะ
ไปถึงเอิญต้นไม้ตรงรถตรงรถแน่นอนว่า
รวบ
โก้ขวาต้นไม้ขวา
แน่นอน
วิ่งกล้องวิ่งขวา
อยู่นั่นน่ะหลังต้นไม้
ต้นไม้ขวาเอาเหี้ยเอ้ยขวานี้
แล้วมันยิงรถระเบิดทำไมวะ
ไม่มันเข้ามาตั้งนานแล้วเว้ย
ไม่เว้ยผมมายิงฝั่งพี่นัทเว้ยแล้วมันโดนเพอร์มูด
มันเข้ามาตั้งนานแล้วไอ้รถที่กูบอกอ่ะ
เพอร์มูดอะช่วยเรายิงเว้ย